ตอนนี้เราอยู่ส่วนไหนของ shibuya ก็ยังไม่รู้นะคะทุกคน ออกมาก็มาเจอซอยนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปหาก่อน Let's go.
เราเมื่อกี้เรามาทางเวฟเนาะ ย่าคอนโต้เหรอ คอนโตไม่รู้ อ๋อไม่ใช่คอนโต้นี่เคยเป็นร้าน อาหาร
เราเดินทางจากสถานีอูเอโนะมาลงที่สถานี shibuya ใช้เวลาประมาณ 30 นาทีนะคะ
นี่ไง นี่เราอยู่ shibuya นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเดินเที่ยวกัน
สรุปเขาชวนเราทำอะไรก็ไม่รู้นะคะ แฟนบอกฟังไม่ออกยิ้มให้อย่างเดียว ย่าน shibuya นี่ตึกเขาจะใหญ่และสูงกว่าย่านชินจูกุอีกนะคะ แต่ความแฟชั่นนี่ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ เพราะว่าอยู่ใกล้กัน
เราจะไปไหนกัน
หากาแฟกินนะคะ
I want to ice americano
I
Americano, no sweet.
I would like to espresso
Espresso.
Ice. Okay.
Small.
Here.
This one.
Ice espresso.
Yes.
No.
Oh, no. Oh, hot. Okay, hot. Okay.
Okay.
Here.
How much?
One ice americano and ice espresso.
Yes.
ผ่านไป
Thank you.
ไป Cat Street สำเนียงได้ไหม
ทุกคนคะ ถนนบ้านเขาคือน่ารักมาก น่ารักมากทุกคน
โซนนี้ก็จะเป็นช็อปแบรนด์เนมหรู ส่วนเราก็ไม่มีปัญญาเข้า
มาถ่าย ถ่าย
มีคนนอน
A few moments later.
Cat Street ชื่อนี้มีที่มาจากสมัยก่อนเป็นซอยเล็กๆ จะมีน้องแมวเหมียวชอบมานั่งๆนอนๆอยู่เต็มไปหมดเลย พอยุคสมัยเริ่มเปลี่ยนไปการค้าในย่านนี้ก็เริ่มขยับขยาย จากถนนใหญ่เข้ามาตั้งในซอยมากขึ้น บรรดาน้องๆเลยหายไปตามกาลเวลา เหลือไว้แต่ชื่อเท่านั้นนะคะ
อันนี้แบรนด์อื่น
แบรนด์อะไรนะ
ๆเขาจะมีชื่อแบรนด์อยู่ข้างบน ข้างบนก็มีตัวโค้ด หมวก อ๋อของผู้ชายอยู่ข้างบน
แต่ว่า
500 เยนหนึ่งเหรอ
เนี่ย
<laughs> เออไม่กี่บาท
แต่แบบ มันเล็กมาก ตอนนี้เราจะไปไหนต่อ
เราจะกลับแล้ว
จะกลับแล้ว เราจะไปขึ้น เราจะไปสถานีฮาราจูกุกันนะคะ ตอนนี้เรามาทะลุซอยไหน แล้วเราอยู่ส่วนไหนคะ
ที่นี่ก็ได้อะนะ ในเนี่ยโซนเนี้ย ไม่รู้จะ
โซนไหนก่อนก็ไม่รู้ทะลุไหนฮะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เราเดินตั้งแต่ shibuya มานะคะ โอ้โห ตัวสูงมาก
ไม่ซื้อ
ดูดิ แล้วเราก็เดินคนไทยแน่นอน เดี๋ยวก็รู้ว่าคนไทยแน่นอนสามคนแต่
มอง จะมองเราทำไม
เออ
หน้าใส ก็ติดดู
ทำไมเขาถ่ายคลิปอยู่ แล้วตอนนี้ก็จะไปไหนก็ไม่รู้ จะไปไหนก่อน
ไม่รู้ว่าเดินไปเดินเที่ยวเรื่อยๆครับวันนี้ยังไม่ปวดขาเลย
ดูนะคะทุกคนแล้วเราเดินไปไหนไม่รู้ แต่คนคือเยอะมาก
นัว นัวคาเฟ่
เนี่ยร้านก่อนร้านอันเนี้ยขาย แบบ
ชีวิตบล็อก
เยอะเนาะแบบเคฟเย็นอะไรพวกนี้อ่ะ มันมีหลายร้านมาก
600กว่า600
คนเยอะจริงนี่ถนนอะไรก่อน
ก็นี่ไงที่เขาบอกไง
พา อะไรพา
ทาเค
เท คชิต้าเหรอ
ไม่ใช่ทาเคชิตะ
ทาเคชิตะสตรีท
ทาเคชิตะสตรีท
เดินมา
ย่านชินจูกุ
เดินมาสุดทางถึงได้รู้นะคะว่า คือถนนเส้นอะไร
เส้น station ฮาราจูกุ
คือที่ญี่ปุ่นนี่ส่วนไหนของญี่ปุ่นก็คือคนจะเยอะ
ใช่
ตรง เยอะแบบเยอะจริงๆนะคะ
ตัว station นี้น้อยมากเลยว่า คนต้องเยอะแน่
มันเป็น station เล็กหรือเปล่า
station เลยแต่คนเยอะ
แต่โซนนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากนะคะทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับ ทาคาดาโนบาบะนะคะ การเดินทางที่ญี่ปุ่นบอกเลยว่าไม่ยากเลยนะคะ ดูตามป้ายตามสายที่เราจะไปคือจบ นี้เป็นเวลา 6:47 น.เราออกไปหาอะไรกินกันนะคะ
ที่ไหนครับ
ชินจูกุ
โอเคไปเจอกัน
อีก4 นาที อากาศตอนนี้คือเย็นๆหนาวๆนะคะกี่องศาคะ
16 องศา
16 องศาหนาว
พอๆดอยอินทนนท์เลยครับ
หนาวมาก
โอเคไว้เจอกัน
ไปแล้วอ่ะ โอ้นี่ไง ไปแล้ว
กันต่อ
ไปหาอะไรกินค่ะฝั่งนู้น เอา
นี่เวลาตอนกลางคืนนะครับ
เลือกกินไม่ถูกไปเลือกเอานะคะ
เนี่ยค่ะ ถ้าเป็นญี่ปุ่นนะคะเขาขายอะไรเขาก็จะนั่นเลยก็จะเป็นรูปไก่เห็นไหมทำให้รู้ว่าอ๋ออันนั้นคือไก่ ดูสิจ้ะ อันนี้เป็นหมู ก็คือหมูย่างอะไรแบบนี้ ชัดเจนนะคะป้าย
ไปกินอยู่นะ
อ๋อเป็นแบบต้มไง
อ๋อต้มแต่เราก็ไม่ค่อยกล้า เฮ้ยน่ารักจังเจอคนทักด้วย <laughs>
แต่กล้องไม่ได้เพจไปหา
ใช่ก็ไม่ได้เพนไปหาเขาก็เพนมาหาเราเนี่ย เขาให้ไม่ได้ถ่ายเขา
นี่มาที่เขาซื้อมะม่วง
หรอกลับมาทางเดิม
นู่นนู่นนู่น
ไปกินอะไรดี เมื่อวานเราไม่ได้เดินซอยนี้
อยากกินชั้นไหน
ไปตรงนู้นไหม ตรงนู้นเรายังไม่ได้เดินเมื่อวาน
แค่ดู
ไปค่ะไปค่ะ
เขากลัวไปจับแขนตัวผิดมากเลย เสือกแต่งตัวไม่เหมือนคนอื่นเขาอีก
ใครไหนก็ไม่เหมือนคนอื่น
ไปแต่งตัวเหมือนคนอื่นไง
<laughs> หมายถึงเขาใช่ไหม
กลัวไปจับผิดแล้วจะโดนตบมาทำไงนะแป้งอย่าเข้าใจเขาผิดด้วย
แต่งตัวเหมือน แต่งตัว แต่งตัวเหมือนสาว ญี่ปุ่นนะคะ
มีดีกว่าไปกินญี่ปุ่น
ตอนนี้ยังไม่ได้อะไรเลยนะคะ อะไรก็น่ากินไปหมดแต่ยังเลือกไม่ถูก เดี๋ยวเดินอีกรอบก่อน
แล้วก็ไส้หมูหลายอันนะ
สุดท้ายเราได้ร้านนี้นะคะขออนุญาตกินก่อน ตอนนี้นะคะ เวลา สองทุ่มเก้านาที หนาวมากทุกคน
กี่องศานะ
คือ
สิบ
17 องศาค่ะ
เจ็ด
แล้วจะบอกว่าเมื่อเราเดินวนหาที่กินข้าวสุดท้ายก็ได้ร้านนี้ เมื่อวานเราตั้งใจจะกินเราอยากกินร้านนี้ แต่ว่าร้านนี้คนเต็มเราก็เลยกินร้านนี้
อ่ะฮะ
เมื่อวานนะคะ
อือฮึ
เรากินร้านนี้ วันนี้เรากินร้านนี้
อือฮึ
อร่อยทั้งสองร้านเลยนะคะ
มีเป็นพันร้านแต่มากิน2
ใช่
วันติดร้านข้างกัน
ใช่ ใช่ ตอนนี้ขอไปเดินย่อยกันก่อน นี่ก็จะเป็นแบรนด์เสื้อผ้าของเขานะคะ
รู้สึกว่า
ญี่ปุ่นนี่จะเป็นแบบแนว
แฟชั่นเยอะนะ
แฟชั่นแฟชั่น
เขาคิดว่าจะเป็นแฟชั่นว่าไม่ใช่การแต่งตัว
ส่วนมากเขาแต่งตัวแฟชั่นกันนะที่ญี่ปุ่นอ่ะ
ถ้าไม่อยากไปเกาหลีที่นี่พอดีเลย
จริงๆ น่าจะพอๆกันดูดิทุกคน แล้วการแต่งตัวของนี่ก็จะเป็นแบบ แฟชั่นทุกคนนะคะ ดูดิ น่ารัก แต่ว่าบ้านเราอาจจะไม่หนาวขนาดนั้น
ถ้าบ้านเรามีมาตกก็จะ หนาวกว่านี้
สวยอ่ะ ดูดิน่ารักมาก นี่ก็จะเป็นโซนผู้ชายนะคะ ของผู้ชาย
เขาแยกกันเลยนะผู้ชายผู้หญิง
อยากได้ไหม อืมใช่ เขาแยกเลย
เฮ้ยไม่กล้าร้อน หิมะตกก็จะใส่
<laughs>
แม่งทุกวันนี้ก็มีแต่ฝนตก
นี่โซนผู้ชายเควินคาร์ ดีแล้วเขาแบ่งเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นโซนอ่ะ ของผู้ชายนี่
ของพี่ก็อยากได้เลย
เยอะแต่ว่าไม่เยอะเท่าของผู้หญิง เขามีความรู้สึกว่าของผู้หญิงจะเยอะกว่า เป็น
ก็ราคาก็ตามห้างปกติ
ใช่
พันอัพ
ที่เรากินข้างนอกมันก็พอๆกันนะ
ไอติม
จะขอไปก่อน
ไอติม The Smile คือแบบการจัดร้านแม่งโคตรอลัง
จริงคือทุกอย่างชัดเจน
อันนี้มันบุฟเฟ่ต์ปะไม่เห็นมีขึ้นบุฟเฟ่ต์เลย
บอกแล้วว่าเขา โอ้ยเลี้ยงกะเพรา มีกะเพราบ้านเราด้วยนะไม่ขายอ่ะ
อาหารไทย อันนี้น่าจะร้านไทย อืมนี่อาหารชุด เฮ้ยชุด1,300ป่ะ ชุด1,300เป็นอาหารชุด ชอบในการแบบทำแบบ
ใช่แบบเหมือนของจริงแบบ
เหมือนของ
โอ้ยน่ากินนะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับกันแล้วนะคะ
ครับ
ถือว่าได้เที่ยวทั้งกลางวันกลางคืนนะคะชินจูกุ พรุ่งนี้เจอกันที่ โอซาก้านะคะไปกันพรุ่งนี้
ป้าย JR ไปไหนวะ
ก็ JR แล้วนี่เราออกมาทำไม
เราเดินออกมาทำไม
เราเดินออกมาทำไม
เรายังจะกลับแต่เดินออกมา
จะกลับ เราจะเดินไปเดินอีกรอบใช่ไหม เข้าไป